สวัสดีค่ะ Topsib เบียน วันนี้กลับมาพบกับเรื่องน่าหวาดเสียวอย่างรถไฟเหาะกัน ถ้าพร้อมแล้ว กรุณาเก็บมือและขาไว้ในที่นั่งตลอดเวลา และรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย แล้วไปชม รถไฟเหาะต้องห้ามกันเลยค่ะ อันดับ สิบ Nightmare เรามาเริ่มต้นกันที่รถไฟเหาะ Nightmare กันเลยค่ะ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว เจ้ารถไฟเหาะฝันร้ายนี้ตั้งอยู่ในแลงแคเชอร์ประเทศอังกฤษ เปิดจนถึงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบสอง สวนสนุกนี้ปิดตัวลงเนื่องจากมีผู้เข้าใช้บริการน้อย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าสวนสนุกซื้อรถไฟเหาะเครื่องนี้มาในราคาสูงถึง สาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันห้า แต่ก็ไม่ได้เปิดให้เข้าใช้จนกระทั่งถึงปี สองพันเจ็ด ด้วยความสูง แปดสิบเจ็ด ฟุต และรางที่ยาวกว่า สองพันหกร้อย ฟุต รถไฟเหาะไนท์แมร์มีทั้งเนินและทางตีลังกา แต่ถึงแม้ว่ารถไฟเหาะไนท์แมร์จะน่ากลัวแค่ไหน แต่ทั้งเครื่องเล่นและสวนสนุกแห่งนี้ก็ต้องปิดตัวลง เนื่องจากฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือไม่มีคนเข้าใช้บริการนั่นเอง สวนสนุกปิดตัวลงหลังจากให้บริการมานานกว่า ยี่สิบเก้า ปี ส่วนรถไฟไนท์แมร์ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แต่ขึ้นสนิมไปหมดแล้ว สุดท้ายก็กลายเป็นฝันร้ายจริงๆ เฮ้อ น่าเสียดายเครื่องเล่นเหล่านี้จังเลย อันดับ เก้า Big Bad Wolf รถไฟเหาะแห่งนี้มีความโดดเด่นที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ Big Bad Wolf เรียกได้ว่าเป็นรถไฟเหาะขนาดใหญ่สุดร้ายกาจตั้งอยู่ในเฟสทัสในบัชการ์เดนเมืองวิลเลียมเบิร์ก รัฐเวอร์จิเนีย เครื่องเล่นนี้เปิดให้บริการนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ก่อนที่จะถูกปิดตัวลงอย่างถาวร ในวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันเก้า รถไฟเหาะนี้มีเส้นทางสุดโค้งเคง วิ่งผ่านหมู่บ้านจำลองเป็นเวลา สาม นาทีด้วยกัน นอกจากนี้เส้นทางของ Big Bad Wolf ยังมีทางดิ่งถึง สอง ครั้ง โดยในทางดิ่งที่สอง มีความสูงถึง แปดสิบ ฟุต ดิ่งลงมาให้คุณเสียวท้องเล่นๆ ด้วยความเร็วถึง สี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ตรงทางดิ่งนี้เองที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สอง คน คนแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และคนที่สองในอีก สิบ ปีถัดมาคือปี สองพันสาม Big Bad Wolf ถูกปิดตัวไปในปี สองพันเก้า เพราะหมดอายุการใช้งานแล้ว อย่างไรก็ตาม รองประธานบริหารและผู้จัดการทั่วไปของสวนสนุกออกมาบอกว่ารถไฟเหาะนี้ไม่เคยเป็นอันตรายเลย มันเป็นเครื่องเล่นที่ปลอดภัย และปลอดภัยมาโดยตลอด เออ ช่างกล้าบอกว่ามันปลอดภัยอีกเนาะ ถ้าปลอดภัยจริงจะมีผู้เสียชีวิตไหมล่ะ อันดับ แปด สึนามิ มาต่อกันที่รถไฟเหาะสึนามิในสวนสนุก เอ็ม แอนด์ ดี กันเลยค่ะ สวนสนุกที่โฆษณาว่าเป็นของสกอตแลนด์ รถไฟเหาะนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บมากกว่า สิบ คน ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบหก โดยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่คือเด็ก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อรถไฟเหาะสึนามิกำลังวิ่งบนทางตีลังกาและทางบิดเกลียว เกิดหลุดออกมาจากรางด้วยความเร็วถึง สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ตัวรถที่หลุดออกจากรางไปหล่นลงบนเครื่องเล่นเด็กที่อยู่ใกล้ๆกัน ทำให้มีผู้บาดเจ็บมากมาย เช่นไหลเคลื่อนและบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง แปด เดือนต่อมาทางสวนสนุก เอ็ม แอนด์ ดี ได้ประกาศออกมาว่า รถไฟเหาะสึนามิจะถูกปิดใช้งานอย่างถาวร เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนว่ารถไฟเหาะนี้จะไม่กลับมาใช้งานอีก ก็น่าจะต้องเป็นแบบนั้นแหละ เพราะถ้าไม่ปิดแล้วใครจะรับผิดชอบ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาอีกกับเด็กๆ อันดับ เจ็ด Son of Breeze Son of Breeze ตั้งอยู่ในสวนสนุก King Island เป็นรถไฟเหาะที่สูงที่สุด เร็วที่สุด และมีทางหมุนตีลังกาที่ทำจากไม้หนึ่งเดียวในโลก ในตอนที่เครื่องเล่นนี้เปิดให้บริการครั้งแรกในปี สองพัน มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ Son of Breeze คือรถไฟเหาะที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสอง และเป็นรถไฟเหาะตีลังการางไม้แห่งแรกของโลก ทุบสถิติที่ความสูงถึง สองร้อย ฟุต แต่เพียงไม่นานก็มีคนวิจารณ์มากมาย ว่ารถไฟเหาะนี้นั่งแล้วรู้สึกสะดุด และในเหตุการณ์ปี สองพันหก มีรายงานผู้บาดเจ็บถึง ยี่สิบเจ็ด ราย จากเหตุการณ์ขบวนรถไฟเหาะหยุดทำงานกระทันหัน และมีรอยร้าวในโครงสร้างรางไม้ หลังจากที่ถูกปิดไปปีหนึ่งปี และผ่านการตรวจสอบจาก Ohio Department of Agriculture รถไฟเหาะ Son of Breeze ก็กลับมาให้บริการอีกครั้งในปี สองพันเจ็ด แต่แล้วก็เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นอีกครั้งในปี สองพันเก้า เมื่อมีผู้ใช้บริการคนหนึ่งแจ้งว่าเธอเป็นโรคหลอดเลือดโป่งพอง เพราะรถไฟเหาะตีลังกานี้ทำให้ Son of Breeze หยุดให้บริการไปจนถึงปี สองพันสิบสอง ก่อนที่จะถูกทำลายลงในสวนสนุก King Island อันดับนี้ทำให้เรานึกถึงรถไฟเหาะ T-Express ในสวนสนุก Everland ที่เกาหลีใต้เลย เพราะสร้างจากไม้เหมือนกัน แถมรอคิวนานมากกว่าจะได้เล่น แต่บอกเลยว่าหวาดเสียวมากเลยนะ อันดับ หก The Corkscrew ใครที่ชื่นชอบความสูงต้องไม่พลาดรถไฟเหาะ Corkscrew ในสวนสนุก Alton Tower ประเทศอังกฤษที่มีความสูงของทางดิ่งถึง หกสิบแปด ฟุต และความเร็วสูงสุดที่ สี่สิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมง ถือเป็นหนึ่งในรถไฟเหาะที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งเป็นกระแสที่ดังมากในช่วงหนึ่ง ถึงขั้นที่ว่ารูปถ่ายของรถไฟเหาะลำนี้ถูกใช้เป็นปกอัลบั้ม The Prodigy เพลง Everybody in the Place อีกทั้งเครื่องเล่นนี้ยังดังมากภายในไม่กี่เดือนหลังเปิดให้บริการ จนกระทั่งที่ว่าคนต้องต่อคิวนานถึง เก้า ชั่วโมง เพื่อขึ้นรถไฟเหาะ เวลาเท่านี้นานมากพอที่คุณจะดู The Lord of the Ring มาราธอนทุกภาคได้เลยล่ะ ส่วนเหตุผลของกระแสความดังนั้น เป็นเพราะว่า Corkscrew คือรถไฟตีลังกาแห่งแรกในยุโรปและในอังกฤษในตอนนั้น ทางสวนสนุกต้องปฏิเสธไม่ให้ลูกค้าใหม่เข้าสวนสนุกล่วงหน้าก่อนเวลาปิดหลายชั่วโมง เพื่อให้เจ้าหน้าที่รับมือกับแถวต่อคิวขึ้น Corkscrew ที่หลังจากเวลาผ่านไป ยี่สิบแปด ปี รถไฟเหาะแห่งนี้ก็ต้องเกษียณอายุไปตามกาลเวลา โครงสร้างตีลังกาบางส่วนของ Corkscrew ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ ถึงแม้ว่ารถไฟเหาะจะถูกรื้อถอนออกไปแล้ว โดยชิ้นส่วนนั้นจะแสดงอยู่ที่หน้าทางเข้าสวนสนุก นอกจากนี้ที่นั่งบางส่วนยังถูกนำไปขายบน eBay ในราคาสูงถึง เจ็ดพันสองร้อย ปอนด์อีกด้วยนะ อันดับ ห้า High Roller รถไฟเหาะ High Roller ในลาสเวกัสมีความพิเศษอย่างมากในเรื่องความสูง รถไฟเหาะรางเหล็กนี้ถูกสร้างขึ้นบนตึกที่มีความสูงถึง เก้าร้อยเก้า ฟุต เหนือลาสเวกัสสตริปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด High Roller ถูกสร้างไว้บนตึก Stratosphere Tower ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะหอสังเกตการอิสระที่สูงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่เหมือนกับรถไฟเหาะเครื่องอื่นๆ ที่เราเคยเห็น เพราะเจ้า High Roller ไม่ใช่แค่เครื่องเล่นสุดเหวี่ยง เนื่องจากแค่ระดับความสูงอย่างเดียวก็น่ากลัวพออยู่แล้ว แต่นั่นไม่ใช่ลักษณะเด่นข้อเดียวที่เจ้ารถไฟเหาะลำนี้ เพราะว่า High Roller มีสถิติชำรุดมากที่สุดในโลก มีเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญเลย ก็คือมีคนเห็นล้อสองอันลอยออกจากรถไฟ และทำให้คนที่นั่งอยู่ต้องเคว้งอยู่กลางอากาศบนความสูงถึง เก้าร้อยเก้า ฟุต และแน่นอนว่ารถไฟเหาะนี้ถูกรื้อถอนออกทันทีในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้า แอบเสียดายเลย แต่ความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนนะ อันดับที่สี่ Steaming Demon ในตอนแรกที่สร้างรถไฟเหาะคันนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Raging Cajun ตั้งอยู่ที่ Peachtree Beach แต่เมื่อพัฒนาให้มีทางดิ่งสูงถึง เก้าสิบห้า ฟุต ตั้งแต่นั้นมาก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Steaming Demon แต่เมื่อเวลาผ่านไปการวิ่งของรถไฟเหาะคันนี้ก็เริ่มสะดุดและไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ข่าวดีก็คือ Steaming Demon มีแผนที่จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ครั้งนี้จะมาพร้อมกับแว่นตาเครื่อง วี อาร์ ที่จะฉายภาพเสมือนจริง และคุณรู้สึกเหมือนกำลังตะลุยในดินแดนโลกอนาคต ว้าว ไอเดียนี้ดีมากเลย แถมแบบนี้ก็ปลอดภัยอีกด้วยนะ อันดับ สาม The Jester รถไฟเหาะ The Jester ก็มีปัญหาที่คล้ายคลึงกัน คือคุณภาพความสม่ำเสมอ The Jester ประกาศออกมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็ถูกเลื่อนไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งในตอนนั้นจะเปิดตัวด้วยชื่อว่า Wiki Twister แต่ว่าสวนสนุกถูกซื้อไปโดยบริษัท Warner Bros. Pictures ซึ่งพยายามที่จะผสมผสานธีมของเรื่อง Batman ใส่ไปในรถไฟเหาะนี้ด้วย ในตอนนั้นจึงถูกตั้งชื่อว่ารถไฟเหาะ Joker Revenge และทาสีรถไฟเหาะใหม่เป็นสีชมพูสดอีกด้วย แต่หลังจากเกิดปัญหาทางเทคนิคในปี สองพันหนึ่ง ทำให้รถไฟเหาะ Joker Revenge ถูกปิดตัวลงไป แต่ว่าเรื่องยังไม่จบแค่นั้น ในปี สองพันสอง หนึ่งปีให้หลังรถไฟเหาะนั้นถูกย้ายไปอยู่ใน นิวออร์ลีน เพื่อซ่อมแซมทาสีใหม่ และตั้งชื่อใหม่ว่า The Jester และดูเหมือนว่าคงจะไม่มีอะไรมาทำให้เจ้าเครื่องนี้ต้องปิดตัวลงไปได้อีกแล้ว นั่นฟังดูเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งเกิดพายุเฮอริเคน แคทเธอรีนา ความเสียหายรุนแรงมาก จนสวนสนุกไม่สามารถซ่อมแซมได้ ทำให้เครื่องเล่นต่างๆ รวมถึง The Jester ถูกทิ้งร้างไว้นั่นเอง อันดับสอง Missile Roller มันไม่ได้ง่ายเลยที่จะได้ตำแหน่งรถไฟเหาะที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ Missile Roller อยู่ในสวนสนุกอเมริกันแอดเวนเจอร์ในเมืองเดเบเชอร์ รถไฟเหาะนี้เปิดให้บริการครั้งแรกในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งปี สองพันห้า สวนสนุกที่ครั้งหนึ่งเคยดังมากกลับต้องปิดตัวลง เนื่องจากไม่มีผู้คนให้ความสนใจ แต่ตัวรถไฟเหาะ Missile Roller ถูกย้ายไปอยู่ในสวนสนุก เพเชอร์วูดฮิลส์ เมืองโลเวสต์ท็อป ประเทศอังกฤษ และได้ชื่อใหม่ว่า Wipeout แทน นอกจากนี้ยังพัฒนาให้มีความตื่นเต้น และเร่งการหลั่งอะดรีนาลีนให้มากขึ้น ด้วยทางตีลังกาถึง หก ครั้ง และความเร็วสูงสุดถึง ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง วิ่งเดินหน้า สาม ครั้ง และวิ่งถอยหลังอีก สาม ครั้ง และยังมีจุดทิ้งดิ่งความสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ ฟุต สูงที่สุดใน สิบ อันดับวันนี้เลย เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลย ที่ที่นี่ถูกโหวตให้เป็นรถไฟเหาะที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ อันดับหนึ่ง Sea Viper เราก็มาถึงอันดับแรกกันแล้วนะคะ นั่นคือรถไฟเหาะ Sea Viper ในสวนสนุก Sea World ด้วยความสูงถึง เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ฟุต และความเร็วถึง สี่สิบสามจุดห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ในปี สองพันสิบ เป็นรถไฟเหาะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสวนสนุก Sea World ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโกโกส ลัส ควีนส์แลนด์ ประเทศออสเตรเลีย Sea Viper มีการปิดซ่อมบำรุงในปี สองพันสิบสี่ และไม่เคยถูกเปิดให้บริการอีกเลย หลังจากนั้นเนื่องด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่มีใครทราบเช่นกัน อย่างไรก็ตาม รถไฟเหาะ Sea Viper มีอายุตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสี่ ก็นานพอดูเลยนะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ